เอาเอาสองคนนี้ทำอะไรกัน วันนี้เอาน้องจ๊ะจ๋าพามาดูของเล่นที่ไหนนะคะพี่เจสซี่
บิ๊กซีค่ะ
ที่บิ๊กซีเชียงรายค่ะ
แม่คะเดี๋ยวเราจะไปเล่น
ไหนดูซิมีของเล่นอะไรน่าเล่นบ้างนะ
เดี๋ยวเราจะแม่ ตอนนี้เราจะไปเกือบจะไปเล่าทำไมตอนนี้เราถ้าดูเสร็จ
อะไรนะคะ จ๊ะจ๋าอยากได้อะไรอ่ะจ๊ะจ๋าบอกแม่ว่าอยากได้อะไรนะ
อยากได้รองเท้าบาร์บี้แต่มันไม่มี
มีไหมคะรองเท้าบาร์บี้
ไม่
น้องจ๊ะจ๋าอยากได้รองเท้าบาร์บี้เหรออืมเดี๋ยวแม่หาให้นะ
ไม่ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือสติกเกอร์ค่ะ
ว้าว
นี่คือน้องตัวเล็ก
ว้าวว้าว
นี่มีชุดมีชุดตุ๊กตาบาร์บี้แล้วนะสวยนะเนี่ย
ได้ยินนะคะคุณแม่
สวยนะนี่ไงชุดเจ้าหญิงบาร์บี้อ่ะมีตั้งหลายแบบ
เอ๊ะถ้าจับรถอยากได้ไม่ใช่หรอ
อืมอืมชุดตุ๊กตาบาร์บี้
เอาไปให้นางเงือกของจ๊ะจ๋าที่ไม่มีชุดอะ
ไหนดูสิมีอะไรบ้างนะน่าสนใจ นี่คือ ชุดอาหาร โอ้ตอนนี้เจอแล้วใช่ไหมรองเท้าบาร์บี้
หมดแล้วอ่ะให้ไปแล้ว
ไหนขอดูหน่อยสิ นี่เหรอรองเท้าบาร์บี้ไหนดูนี่เหรอคะอุ้ยเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ไง เหมือนกัน
เหมือนกันเลยอันละเท่าไหร่เนี่ยชุดละเท่าไหร่ห้าสิบเก้าบาท
แต่อันนี้ไม่เหมือน นะคะแม่จะ แต่อันนี้ไม่เหมือน
ค่ะ
จ๊ะจ๋า พี่โจ
โอ้ชุดบาร์บี้นี่สวยจังเลย อืมสวยสวยสวยพี่ซี่เอาไหนคะ
ไปนึงนะคะมันจะมีเสือเยอะแยะเลยอ่ะ แม่หนูอยากได้อ่ะ
น้องจ๋ายชุดบาร์บี้เหรอ
ชอบจัง
ไหนเราเอาไหนคะ
หนูเอาอันนี้
เอาอันนี้เหรออันนี้ด้วยเหรอ โอเค
ชอบจัง
จะจ่ายได้สองชิ้น
แต่หนูจะหนูขอไปเลือกซื้อบาร์บี้ก่อนนะเพราะมันมีสองอัน
อันนี้เป็นรูปปราสาทค่ะ อู้ของเล่นมีเยอะแยะเลยนะ ถ้าใครชอบ เครื่องประดับเจ้าหญิงนะคะ
จ๋าหนูอยาก
อ่าเด็กสองคนนี้ทำอะไรกันคะ
คุณแม่จ๋าหนูอยากได้
อ่าเลือกชุดบาร์บี้กันอยู่
เออไม่จะเอาสีม่วง
มีรูปเจ้าหญิงทั้งนั้นเลย นี่คือเจ้าหญิงอะไรมั่งเนี่ยจ๊ะจ๋า พี่เจสซี่เจ้าหญิงอะไรมั่งคะ
มีเจ้าหญิงสโนไวท์เจ้าหญิงเบล
สโนไวท์
เจ้าหญิงอะไรก็ไม่รู้
ล่ะคะ
แอเรียล
ตัวเนี้ย
ค่ะ แล้วใครอีกลูก
แม่คะตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เจ้าหญิง เจ้าหญิงเอ่อนิทร
พี่ซี่ไม่พี่
ผมสีดำ
า
ซี่
นี่ล่ะสโนไวท์
พี่จี พี่ซี่ไม่รู้จักตัวเนี้ย
อัน ก็เอลซ่าไง
เจ้าหญิงนี่คนนี้เหรอเจ้าหญิงเอลซ่า
ไม่อ่ะ
นี่ก็คือลาพันเซล
ไหนคะแม่ถึงเราเป็นเซลสวยๆคะ
แล้วแล้ว
อ่ะน้องจ๊ะจ๋าได้อะไรบ้าง
เรียนได้
จ๊ะจ๋ายืนนิ่งๆหันหน้าทางนี้ลูก
แบบบี้แล้วก็รองเท้าค่ะ
ชุดบาร์บี้ รองเท้าขอดูรองเท้าหน่อยโอเคแล้วพี่เจสซี่ล่ะคะได้อะไรบ้าง
รองเท้า
ได้รองเท้าบาร์บี้เอาล่ะวันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะเอาล่ะเพื่อนๆไปก่อน
โอ้เราจะไปเลือกของเล่นอยู่ค่ะ
ค่ะงั้นคลิปนี้นะจ๊ะกับลากลับบ้านไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอ้จะเลือกของเล่นสิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย